รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม
ฮะ ฮะ เอ๊ะนั่นแสงไฟอะไรอะ
เฮ้ย เหตุใดเณรธีถึงมาเร็วเยี่ยงนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ย
ฮะ อ๋อ
โอ้ยเจ๋ย
เอ๊ะ อะไรแวบๆ
ไวแท้ เป็นเด็กเป็นเล็กไม่น่าจะเดินไวขนาดนี้
แสงไฟ มันต้องมีที่มาสิ ฮะ มีกระโจมตั้งอยู่ในที่แบบนี้ด้วยเหรอประหลาดจริงๆ อืมเอ๊ะ
เฮ้ยโอ้โอ้
ฮะ
จะยืนสงสัยอีกนานไหมเนี่ย
เอ อืม เอ
โอ้ย
ขอโทษนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ
โอ้ย โอ้ยขี้สงสัยจริงๆ
ฮะ เตรียมไว้ดีแบบนี้คงมีเจ้าของแน่ๆ บรรพชิตต้องไม่ลักขโมยของผู้อื่น นี่ก็เลยเวลาฉันแล้วด้วย แต่ตอนนี้ถ้าได้น้ำสักหน่อยก็คงดีสินะ งอจริงด้วยฮะ นี่แน่ ฮะ ได้น้ำแล้ว ฮะ อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะเจ้าเป็ดน้อย
พูดผีเป็นแค่ความกลัวที่เราสร้างขึ้นเราต้องข่มใจให้ได้ เยอะเยอะ ว่าแต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วเนี่ยไม่ได้ต้องดูทิศทางก่อน เอ๊ะอ๋อดวงจันทร์ไปทางนั้น อ๋อต้องตามดวงจันทร์ไป ต้องใช่ทางนี้แน่ๆเลย
จึ๊บ เอ้ยนี่เกือบไปแล้วเณรปันเสียงอะไรเสียงอะไรโอ้ชวนเพื่อนมาด้วยกองทัพแมงป่องเอ้ยเสียงดัง
ต้องใช่เหรอจะเอ๊ะ นั่นไงอ่ะ ใช่แล้ว มันดูวังเวงจังเลยยังกับบ้านผีสิงอ่ะเฮ้ยแบบนี้เราจะนั่งสมาธิไหวไหมเนี่ย แต่ก็ต้องลองดู เต็มตาแล้วทีนี้ พุทโธพุทธังปฏิโถปฏิเถ จะถามมากันอยู่ไอ้ อ้าวเยอะ
ช่วยข้าด้วยนะท่านนักบวชช่วยข้าด้วย
นี่ไงล่ะความกลัวที่เราสร้างขึ้นมา ลุกก่อนเถอะครับโยมนะเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
เจ้าปีศาจกลางสะพานนั้นมันก็จะจับข้ากินไปแล้วอะ
ปีศาจกลางสะพาน เรื่องมันเป็นยังไงเหรอครับ
ตอนที่ข้าเดินเข้าไปที่สะพานจู่ๆก็มีปีศาจตัวเบ้อเริ่มขวางอยู่ มันไล่ตะปบข้าจนข้าวิ่งกระเจิงออกมา เดินไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เจอเสียงพลายกระซิบเรียกข้าท่านนะ ข้าก็เลยวิ่งหน้าตั้งกลับมาแอบที่เพิงร้างนี่แหละ
ขอโทษนะครับโยมนะอีกไกลไหมครับถึงจะถึง ยุย เกย เสียงพลายกระซิบที่โยมนะได้ยินคือเสียงของอาตมาเองนะครับ
อ๋อจริงเหรอ ข้าไม่รู้ล่ะท่านต้องช่วยข้านะไม่รู้เจ้าปีศาจนั่นจะกลับมาเล่นงานข้าอีกหรือเปล่า
คงไม่ได้หรอกครับโยมนะ
ท่านจะปล่อยให้ปีศาจนั้นมาจับข้ากินเช่นนั้นเหรอ
ปีศาจที่โยมนะเห็นมันไม่มีอยู่จริงหรอกมันเป็นเพียงความกลัวที่โยมนะสร้างขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ
แต่ข้าเห็นมากับตาจริงๆนะท่านนักบวช ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่น่ากลัว มีแต่สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจ เรากลัวเพราะไม่รู้เมื่อมีปัญญาเมื่อตื่นรู้ก็หายกลัว
เรื่องทั้งหมดคงเป็นเพราะความมืดแน่ๆที่สร้างความกลัวขึ้นมาเราคงต้องออกไปพิสูจน์ตอนนี้แล้วล่ะ เอาละ ไม่พิสูจน์ก็ไม่รู้ เอาละคราวนี้เป็นไงเป็นกันสินะ คงไม่มีอะไรเยอะ เยอะ ทำไมมันติดอะหรือว่าจะมีอะไรดึงขา ว้าย มีตัวอะไรบินมาทางนี้ด้วยอะ ใจเย็นสติมาขาต้องหลุดอ้าวฮึบ โอ้เห็นไหมสติมาขาหลุดจริงๆด้วย สัพเพสัตตาสัพเพสัตตาต่างคนต่างอยู่นะโยม จริงว่า โอ้ ใครมาขวาง เอ๊ะเจ้าค้างคาวนั่นน่ะหายไปไหนแล้วล่ะเนี่ย หรือบทสวดตะกี้จะได้ผลน่ะนี่สินะที่เขาเรียกว่าคนดีผีเอ้ยพระคุ้มครองอ่ะ งั้นก็เดินต่อได้แล้ว คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ ยื้อ เฮ้ย ยื้อ เต็มเต็มเลยอะเอายังไงดีล่ะทีเนี้ยเดินกลับเมืองตอนนี้ก็คงไม่มีใครรู้หรอกมั้ง เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราจะกลับไปเทศพวกชาวบ้านได้ยังไงกันล่ะ เอาละใจดีสู้กันแล้วกัน จะเป็นอะไรก็ช่างจะ อุ้ยอ๋อ นึกว่าผีที่แท้ก็ <laughs> ที่แท้ก็ต้นไม้แห้งโดนลมพัดเท่านั้นเอง
ฮะแกไปอยู่ที่ไหนนะเจ้าเป็ดน้อยฮะ ฮะ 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 หมดเคราะห์กันสักทีนะเจ้าเป็ดน้อย ฮะ อ้าว อ๋อ พ่อแม่ของเจ้าสินะ ฮะ อ๋อ อืม อืมอืม อืม อ๋อ เอ๊ะ เออ เราต้องไปแล้วนะ ต่อไปนี้เจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะรู้ไหม อืม ฮะ ยุย ฮะ ไม่ต้องกลัวไปเราจะปกป้องพวกเจ้าเอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อย่าตามมาอย่าตามมา อย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา อย่าตามอาตมามาโอ้ยได้การละ ฮ่าเอ้ยฮะเฮ้ย เฮ้ย ฮะ ฮะ เออ ฮะฮะ ฮะตัวนี้ฉลาดเฮ้ย
นี่ เอาหนามไปกิน
ฮะ อ้าวไปไหนแล้วฮะฮะ รอดแล้วเหรอ อ้าวฮะ ฮะ อืมอ่ะ อืม โชคดีนะ อืมไปเถอะ ในที่สุดก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ตอนนี้เหลือแค่ภารกิจสุดท้ายของเราแล้วสินะ การธุดงค์ครั้งนี้สอนอาตมาเรื่องการข่มใจเอาชนะความยากลำบาก แล้วก็มีเจ้าเป็ดน้อยที่สอนเรื่องความเมตตาช่วยขัดเกลาอาตมาได้มากทีเดียว
โลกนี้ไม่มีอะไรที่น่ากลัวหรอกครับ แต่เราต้องอาศัยปัญญาที่มากพอในการเอาชนะความกลัวที่เราสร้างขึ้นแค่นั้นเอง
แต่มันก็มีเรื่องประหลาดอยู่เหมือนกันนะครับ คือเจ้าพวกหมาจิ้งจอกที่อยู่ๆมันก็วิ่งหนีไปซะอย่างนั้นน่ะ
จริงด้วยครับ คล้ายๆของอาตมาเลยนะครับ ที่เจอเจ้าค้างคาวยักษ์บินเข้าใส่ แล้วจู่ๆก็หายไปเหมือนกันน่ะ
อ๋อ
ฮะเฮ้ย เอาไงดีเนี่ยนี่เลยแล้วกันโชว์เขาให้ เกือบไปแล้วละเนปัน ฮะมากันเยอะจะ พี่จ๊อบ เข้ามาเลยตีจ๊อบปั๊บปั๊บวิชาตีแมงป่องฟิว เฮ้ยเกือบ จุบจุบจุบจบจบจบ
หรือว่าจะเป็นพวกโยม
หรือว่าจะเป็นพวกโยม
แย่จังความแตกซะแล้ว <laughs> ใช่แล้วแหละหลวงพี่พอเพียงมาปรึกษาพวกเรา เราก็เลยขอไปช่วยพวกเณรเองละจ้า
แต่เณรปันนี่ก็สุดยอดไปเลยนะ กล้าออกไปกลางสะพานที่ทั้งมืดทั้งน่ากลัวคนเดียวได้เช่นนั้นนะ
เณรธีก็เคร่งครัดมากเลยนะขนาดข้าเตรียมอาหารให้ตั้งเยอะยังไม่แตะเลยถ้าเป็นข้าหิวขนาดนั้นอย่าเรียกว่ากินเลยเขมือบหมดกระโจมไปนานแล้ว
ไม่หรอกครับตอนนั้นมันไม่ใช่เวลาฉันด้วยนะครับโยมปอเก้
ถ้าไม่ได้โยมหลุยส์โยมมากี้อาตมาคงแย่แน่ๆคนดีพระคุ้มครองจริงๆขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้พวกเณรคงจะได้ข้อคิดมากมายจากการธุดงค์ครานี้แล้วสินะเพราะมันเป็นการฝึกจิตให้สันโดษได้เรียนรู้เอาชนะปัญหาเมื่ออยู่คนเดียว
แต่ผมก็ต้องอาศัยคนอื่นช่วยขนาดนี้ผมคงฝึกฝนน้อยไปจริงๆ
ผมก็เหมือนกันครับเผลอขาดสติไปตั้งหลายครั้ง
คราวหน้าขอผมลองใหม่ได้ไหมครับ
ผมด้วยครับรับรองว่าผมจะตั้งสติในทุกฝีก้าวเลยครับ
คราวหน้าให้มาอึกตามไปด้วยนะขอรับเย้เย้เย้
<laughs> มะอึไปด้วยคงต้องลำบากพวกโยมหนักกว่าเก่าแน่ๆเลยนะ
เอา
<laughs>
ว่าอย่างนั้นนะโอ้ย